สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและฮักแพง สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับพิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับผม เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศยามแลงครับ โคกหนองนามื้อนี้มีฝนมัดมือเด้อพี่น้องเด้อ สกลนครวันนี้มีฝนครับท้องฟ้าปิด บ่มีแดดเลยครับพี่น้องตั้งแต่เช้า เช้าฮอดค่ำมับครับ มืดครึมมาแดดกับฝนก็ตกมาเป็นระยะระยะครับผม อ่าส่วนบรรยากาศทางนี้ก็โอ้เรียบร้อยดีครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่กระจกแล้วเรียบร้อย ขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อ ห้าโมงแลงบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับโอ้น้ำเต็มสระเลยครับพี่น้อง เนื่องจากว่าฝนมาบักยางคักเลยครับเมื่อนี้ น้ำเต็มสระเลย โอ้ ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นจังใดแน่นอครับ ปล่อยลงเลยเนาะ
ไปโลกนะครับ
อืม <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เอาสิเลยเนาะ
สบายดี
เอาโอ้แก้เสือเลย
เอาสิเลยเอาสิเลย
เป็นดอก
เอาเลย
ฮัลโหล
<laughs> โอ้
สบายดี
มามื้อใดแต่ฟังลาวหั่น
ไม
โอ้ย
่ มันก็มาฮอดกี้นี่ล่ะ
ว่าโอ้ยเห็นกินปิ้งไก่อยู่เซโนอยู่
โอ้ยอันนั้นน้องไส้อันนั้น
ว่าโอ้โอ้
แฝดแฝดแฝด
แปดแปด
แฝดเพิ่น
<laughs> โอ
แฝดผ้มยังอยู่อันนั้นเหรอยังทรมาอยู่
แปด
ว่า
แฝดผมไปอยู่เวียงท่องอยู่ตอนนี้
<laughs> โอ้เนาะ
เขาจะเดินทางไปเวียงท่อง
<laughs> เออคักคักคัก
อืม
เฮ็ดยังนี่คือมามางเฮือนเขาว่างปานนั้นหมดเลย้
โอ ยจักละ
เห็นจังไรกลับมามาสู้เพื่อนกันเล่นมาเนี่ย โอ้ สังโลดเนี่ย
<laughs> ถูกเพื่อนเพซานเหรอ
เฮ้ยเซ้ยเลยเนี่ย
กลับมามาทุบเพื่อนกันเลยมาเนี่ยโอ้ โอ
มัน้สั่งไงเนี่ย
เอาได้ทุบก็ทุบ
ทุบรวด
แล้วท่านปะ
แล้วสิเฮ็ดเฮือนโคมาเลย
<laughs>
จากห้องทำงานกลายเป็นห้องครัว
โอ้เนาะห้องทำงานคักๆเนาะ
เออ
<laughs> คุณน่ะ
แต่ก็สิมีมาอีกแล้วตามมาอีกแล้วนะทำเสียตังค์ทุบทิ้งเห็นไหม เออ
มันฮ้อน
เห็นปะ เห็นปะ
<laughs> แม่นแม่น
โลกสวย
แม่นอยู่ดอกมันฮ้อนเป็นทุบอยู่ดอก มันฮ้อนมันเห็น
<laughs> มันน้อยเนาะ
ขั้นขั้นสิเฮ็ดใหม่มันสิเสียเงินหลาย
มันฮ้อน
อืมแม่น
เห็นปะ เลยก็เลยเลยเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้
เดี๋ยวออกมา
เออ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็ยอมรับว่า
ลงมา
คิดเพื่อคนอื่นหลายบท
อืม
คิดว่าต้องเฮ็ดห้องครัวข้างนอกอ่าเพื่อคนไปเพื่อ
เออ เออ
บ่ได้คิดเพื่อเมีย
โอ
บ่ได้คิดเพื่อ
้
ถ้าทั้งที่บ้านกับบ้านเจ้าของไปคิดคิดคิดทอดคนอื่นนะ เนาะ เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ป่ะนี่
<laughs> คิด คิดเผื่อแต่คนอื่นเนาะ
อ่า เพราะว่านิสัยส่วนหลายชอบชอบคิดถึงแต่คนอื่นนะ
<laughs> เออ
โอ้
โอ
เรือดำมาทุบแล้ววะเนี่ย
้ คือ คือแห้งหลายแท้เนาะ
พอละ
แห้งเรือแห้งเรือ
มันแห้งแล้ว
แห้งเรือมาจากสวรรณเขต
<laughs> เออ
อันนี้เอาเอาไปอัน เอาไปกองใส่นี่
อ๋อเดี๋ยวไปเทศพูดไม่ง่ายหรอก
<laughs>
เทดินเนาะ
เป็น เป็นไดปิ้งไก่เซโนหั่น
นะแซ่บอยู่อุ้ยต้องไปกินเบิ้งต้องไปกินเบิ้ง้
โอ้โอ อันกับอันอิหยังเกาะอัน
ปิ้งไก่ดังนะไก่เซโน
โจกเอ่อโจกเอียนบ่หรืออิหยังเกาะ
อืม
โจกอะไร
จกอะไรจก
ข้าวเปียกข้าวเปียก
โจก
ปลาเปียกเอี้ยนตัวน่ะ
ข้าวเปียกเอียน <laughs> โอ
ไปที่ซิมเบิ้ง้ พาเมียไปซิมเบิ้ง
ไป หากินเบิดเนาะเจ้าเนาะ
เลาะไปทัว
เอฟ ซี เพิ่นก็หลายแท้เด้เดี๋ยวนี้
เออ
ไปเลาะตลาดก็มีแต่
ซี่ละผ้าไป
เอฟ ซี ท่วงเพิ่น <laughs> โอ้คนรู้จักหลาย
หลายเลยไม่ดัง
หลาย พี่น้องพี่น้องหลาย
<laughs> เออพี่น้องหลายเนาะ
บ่ได้พาผู้สาวไปหาอาบน้ำจ้ะ
สัตว์กว่า ฮะ ไปได้ไอ้ได้ ผมไปมีแต่ผู้บ่าวเด้อ
ว่า ไม่ได้พาผู้สาวไปหาอาบน้ำมันวะ
โอ้ยบ่ละบ่ละ สิพาเขาห้องแล้วบ่
เออ
โอ
เอ้อ
ย เอา โอกาสต่อไป
บ่ มันมันบ่ตกเนาะนรกละ
บ่ตกบ่ตกมีเหล็กเด้
อ๋อ
มีเหล็กเป็นระยะระยะเลย
นั่งกินเขาอยู่ตกลงมา
มี
โอ้ย
แข็ง
สร้างกีกาคนแล้วเอสสั้นน่ะ
<laughs> มีเหล็กเป็นระยะหอยเป็นระยะอยู่
อืม
ทางปุ่นทาง
คักได้การ
ที่แล้วมัน
ปุ่นเฮาก็สิ
เนี่ย
ลงอะเนาะ
ปาดด้วยกันบ่
แม่น ก็สิปาดก็สิปาด
เฮ็ดโลกแล้วพี่แขก
ที่แล้วมันลงเนาะ
ส่ำกัน
ดันเอาไอ้ฝุ่นไม่ฝุ่นตกนี่เปี้ยมันเลย
บ่บ่เปียกว่าสาดสาดเต็มที่กับที่ห้องนี่ล่ะบ่เป็นหยังแต่โต๊ะเป็นโต๊ะกินข้าวอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
อ๋อเปียกแล้วมั้ง
นะเอาโต๊ะใหญ่มานี่นะ
อืม
อืม
เออโต๊ะใหญ่มา
เออ
อืม
เก้าอี้
คืออยู่มองนั่งเล่น
อืม
<laughs>
ติดไฟไฟ
เล่นเสร็จกระโดดน้ำ
เด็กน้อยก็สิล้างซะบัดนี้
ล่างซะ
บ้านนี้ก็เด็กน้อยก็เล่นน้ำอยู่นี่นะ
พอดีเลย อ่า
พอได้เบิ่ง
มองนี่ก็เป็นมองเล่นน้ำเหมือนกัน
ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำกินข้าว
เอาเอาเดี๋ยวหน้าร้อนเราได้เล่นน้ำแน่นอนเนี่ย ก็แหละก็หยิบออก
คิตตี้กินกระดาษเหรอ
เที่ยวตัวแล้วแน่เนี่ยป่าแล้วเนี่ย
นี่พัน
เอาออกมาเลยกะ
เอาออกเฮ็ดหยัง
เอาออกสองฝา
ไม่ต้องไม่ต้องออกดอก
ก็
ไม่ต้องออกดอก
ก็ออกตัวนะ
อืม
ต้องออกมันเป็นโล่งแล้วนะโล่งมันติดอันนี้แล้วก็เทพแล้วก็เทพพื้นให้มันซ้ำกันหมดนี่
บอก บอก
อืม
นี่ มันก็จะได้พื้นที่โล่งใหญ่น่ะเนาะ
นี่หน้าต่างก็ได้อยู่เว้ยโอ้สั้นบ่อ๋ออ๋ออ๋อแล้วแต่เจ้าของเฮือน
อืม <laughs>
หน่อย เสามันสิบด
บ่มีเสาได้พี่แขกบ่บ่เป็นเสาเด้
เอาผมมีเอาบ่
เออ
แล้วจะทุบจังได้เลยวะเนี่ย
เรียกเทรับกัน มันบ่เป็นเสาถ้าเสาอ่ะเฮ็ดยาก
บ่
อืม
มันบ่เป็นเสามันก็เลยเฮ็ดไง
บ่แล้วเอาเหล็กบ่เนี่ย
เออ
อันนี้เขาเขาเทเอ็นไม่ใช่เขาเขาเทเอ็นไม่ใช่
เหล็กมันหน่อยข้างในอ่ะ
เออ
แม่น
เหล็กสี่เหลี่ยมมันบ่
เป็นเหล็กเป็นเหล็กบ่เป็นเหล็กแบบนี้
อ๋อ
เหล็กกลม
เป็นกองอ้อย
เหล็กกลมแบบนี้
อ๋อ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 นี่นี่เสามันอยู่นี่แล้ว
แม่น
เอาเอาง่ายๆคือคือไอ้ โชกุนนะพวกโชกุน
อืม
เขาก็จะมีพื้นที่กว้างเออเขาก็มีพื้นที่กว้างแล้วก็เขาก็โต๊ะเขากินเขาอยู่นี่เล็กน้อยก็เล่นน้ำอยู่นี่เห็นป่ะ
เอาเอาออกเลย เออเออเอา เออแมนแมน
บ้านนี้มองนี่ที่เจาะเจาะแบบนี้มองนี่
อืม
อืม
มองนี่ที่เจาะแบบนี้ก็คือ เป็นเฮ็ดเป็นซิ่งอะนะ
อืมอืมอืม
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นบาร์ข้างใน
อืม
อืมบา
อะนะแบบว่า เฮ็ดกับเขาวอยู่ข้างในแล้วก็มันก็ออกมากินนี่เลยนะ
แมนอยู่โล่งเลยบ่เนี่ย
เงินออกมาทางนอกนี่เนาะ
เออแล้วก็คั่วเออ
<laughs>
พี่น้องมากอ่ะกูละหามองกลางนอนเอา
กลางเต้นเอา
เศร้าคือเศร้าคือเพื่อคนอื่นแล้ว
กลางเต้นเอาเจ้า
เออ
กางเต็นท์นอนเอาเนาะ
เพราะว่าเมียเวลาเฮ็ดกินลำบากไปไกล
<laughs>
อืม
ถ้าจะเฮ็ดฟังนั้นก็ลำบาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
แม่นแม่น
นี่ละ
คิดถึงเมียดีที่สุดเพราะเมียเป็นคนทำข้าวให้กินไม่ใช่คนอื่น
อืม
โอ้ย
นะ
เจ้าเจ้า
นั่นว่าพี่แขก
เออปานนี้ยังขึ้นเนาะ
<laughs> เอ้ยพุ่นอ่ะ โอ้ย ขาใหญ่เอ้ย อุ้ย ตาเอ ตาเอ เอ้ย
อันนี้เราจะมาแต่งเหรอ
เอ้ย อมหยัง
แต่งรอบแต่งรอบ
เอ อ อมหยังนั่น
เล่นน้ำลาย
อุ้ย
ก็ได้ทุบออกไปเลยออกไปทางนี้
อุ้ย
เล่นน้ำลาย
เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาออกแค่นี้ละเอาเอาออกจากนี้
เออ
สังกะสีเธอก็เอาไว้คือเก่าเนาะ
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
เขาค่อยมาแต่งออกเอามาแต่งออก
จังสาบแต่งหม่องปูนหอยนี้
ที่นี่ที่นี่พื้น พื้นเขาจะยังไงนะรถ เขาสิแยกออกเลยเขาสิเทมันซ้ำกันเขาเทซ้ำกันประตูด้วยกัน
คือซ้ำกันกะ ประตูก็ตัด
ตัดบ่
แม่น
มันมันหุ่มมั้ง เวลาเขาตัดแล้ว
ตัดเลยเราก็เราก็เสริมเข้าไปนะ เราก็เสริมใหม่เข้าไป ถ้ามันสิเป็นโพรงเป็นโพรงอยู่ใน
อืม
มาตัดเราก็เอาส่วนที่ตัดนี่แหละสวมเข้าไป
อืม ยังต้องต้องหาระดับน้ำมึงก่อนว่ามันสิซ้ำใด
แม่น
ถ้ามันพอดีซ้ำนี่พอดีก็ได้การบีไปเนาะบีไปเขาก็ไม่ได้ตัดมา
เออแม่น <laughs> แม่น
มันต้องเบิ่งระดับน้ำตัวนั้นก่อน
โอเคแล้วดีละเพราะว่ายังมันเล่นน้ำน้ำมันขึ้นมาก
คือเก่าหรอว่าเพื่อปูกระเบื้อง
<laughs> แม่นเนาะ
ปูกระเบื้องกันจะบ่ต้องปูหนาก็ได้มั้งเนาะ
แม่น
เล่นนี่กระเบื้องอันนั้นตัวนั้นด้วยจ้ะ
มันยังไหล
อืมปูน
แต่ว่าเขา มันมันแยกพื้นมันยากเนาะ
แม่นแม่น
โอ้
เท่ง่ายกว่า
เก่งไงกว่าเนี่ยพื้นเละเลยล่ะ
เออ เอาอยู่เท่ระดับนี้ระดับเดียวกันนี่ระดับตัวนี้เอาตัวนี้เป็น
อืม
อืม
เป็นเกณฑ์เลยออกไปวัดริมน้ำ
อืม
ต่อกัน วิธีนี้มันเปลืองมันประหยัดที่สุดละ ถ้าจะไปเฮ็ดแม่นเบิดหลายพี่แขก
อืม
อืม
จะไปสร้างไว้ ก็เลยเอาเอารีโนเวทเอา
หลังนี่ เห็นแล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ประหยัด ของทำงานก็บ่จำเป็นดอกก็ย้ายคอมไปออกไป อยู่หม้องนอนห้องนอนก็จบ อาจจะสร้างใหม่เบิดหลังก็เป็นโอ้แสนกว่าบาทก็บ่อยู่แล้วนี่
อืม
เออ
เห็นบ่
แม่น
ยังกินหลายมีแบบแสนห้าแสนหกนี่ อาจจะไปเฮ็ดแต่ครัวนี่ เอาก็นี่ละรีโนเวทเอิ้น
เนาะ
เฮ็ด ตัวนี้เอา
บ่าวนิพนธ์ทุบบ้าน ทุบเลยบ่ครั้งนี้กัน
ทุบเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ทุบไปไหนแล้วพังเลย
ว่า
ต้องปาดกันเลย
บ้า
แล้วต้องปาดแล้วก็แยกออกนะครับ
เออ
ใส่อย่างเดียวเลย
ปาดเลย
ทุบพุ่มลงเลย
โอ้
โอ้
ถ้าทุบแล้วสิเปิดให้เด้
คนแห้งหลายนี่เนาะ
จะได้หาใหม่
งานเขาสั่งรวดเลย โอ้ยเลยว่ะ
เอาเขาออกแค่สองฟังเขาก็สิบ่เบิดหลายใช่ปะ
เออ เออ
ถ้าเขาเฮ็ดสร้างใหม่เบิดเลยมันก็สิเบิดหลาย
เออ
อืม อุจุมจะอุจุมจะ อุจุมจะ บ่
เล่นน้ำลาย
บ่ บ่ เออ เอาอุ้มน้องแพ้อยู่บ่
พอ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 
<laughs> โอ้เอาละครับ
โอ้ใส่ข้างหลังเราบ่เนี่ย
โอ้ใส่ครบแล้วเดี๋ยวได้โต๊ะคน
เอาข้างหลังใส่ตอนไหน
ใส่บางอาทิตย์ก้อนก้อนไปก้อนไป
ว่า
ข้างหลัง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผม
ใส่อะไรบ้างไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใส่โลบาเครื่องใน
หวานน้ำใส่อยู่
อ่า